อู้ชูด โอเค <coughs> สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของพริกไทยนะคะ พริกไทยคนเดิมเพิ่มเติมคือเหนียงและน้ำหนัก <laughs> ก็เนื่องจากว่าเพิ่งผ่านวันวาเลนไทน์ไปบางคนก็อาจจะได้แบบดอกไม้จากผู้บ่าวหรืออาจจะแบบเอาดอกไม้ไปให้ผู้บ่าวอะไรงี้ก็แหมน่าอิจฉาจริงๆเลยก็ และเนื่องจากเพิ่งผ่านวันวาเลนไทน์ไปเพราะฉะนั้น topic หัวข้อในวันนี้ก็คือ อ้าวดีดไม่เข้า <laughs> ก็คือ ประสบการณ์ที่พริกไทยโดนฝรั่งที่นี่จีบฝรั่งที่นี่แซวนะคะว่าผู้บ่าวที่นี่เขาจะจีบจะแซวกันอย่างไรไปฟังกันดีกว่าค่ะเฮ้ค่ะและเนื่องจากการที่เรามาเป็นเด็กแลกเปลี่ยนเด็กแลกเปลี่ยนหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย การมาของฉันที่นี่ฉันจะต้องเจอผู้บ่าวตาน้ำข้าวหรือแบบผมบลอนด์เนี้ยฝรั่งผมบลอนด์ตาเฮเซลตาฟ้าตาเขียวตาอะไรก็แล้วแต่ใช่ พี่ไทยก็คิดเหมือนกันเว้ยว่าแบบจะเจอแบบนั้นจริงๆก็ไม่ได้ชอบฝรั่งเท่าไหร่ <laughs> ไม่เลยไม่เหลือ ก็ คือ โรงเรียนของพริกไทยเนี่ยเป็นส่วนมากไม่ส่วนมากคือครึ่งหนึ่งของโรงเรียนของพริกไทยเนี่ยจะเป็นคนดำแล้วก็มีคนขาวแล้วก็เอเชียนิดนึงแต่ส่วนมากจะเป็นคนเวียดนามนะที่อยู่ที่โรงเรียนพริกไทยก็ ประสบการณ์ของพริกไทยก็เริ่มเลยตั้งแต่วันแรกที่ไปโรงเรียนเลย วันแรกที่พริกไทยไปโรงเรียนเนี่ย คือ พริกก็เหมือนกับพริกเพิ่งมาได้แค่2 วันแล้วพริกก็ต้องไปโรงเรียนใช่ไหมพอพริกมาช้า ก็ไปโรงเรียนพริกก็ได้เบอร์ได้อะไรใหม่เรียบร้อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเสร็จสรรพไปโรงเรียน เข้าคาบใช่ไหม เพื่อนก็จะต้องถามว่าเฮ้ยมาจากไหนมาทำอะไรที่นี่มาทำอะไร you คือใคร you เป็นหัว Asian คนเดียว Asian คนเดียวแบบมาจากใครมาจากที่ไหนมาอะไรยังไงก็ซักถามกันปกติ ขอโทษค่ะ พอถึงคาบ7ใช่ไหมพริกก็นั่งเรียนปกติแล้วคราวนี้ มันในคาบพริกก็มีเป็นคาบเนี้ยเป็นคาบที่คนน้อยมากเออไม่เชิงน้อยเป็นคลาสแบบเล็กๆพริกก็มีเพื่อนเป็นคนดำก็เป็นมีเพื่อนเป็นคนดำนี่แหละ ตัวอ้วนๆหน่อยผมหยิกๆใช่ไหมภาษาคนดำจริงๆก็ไม่ดำนะเขาเรียกบราวน์เออ เพราะว่าแบบเป็นลูกครึ่งไงครึ่งขาวครึ่งดำอะไรเงี้ยเออเสร็จแล้วคราวนี้มันก็ถามใช่ไหมว่าเออมาจากไหนอะไรยังไงก็ปกติมันทุกคาบที่ถามพริก ปรากฏว่า พอหมดคาบนั้นใช่ไหมพริกก็เดินออกมาจากห้องก็เดินมาพร้อมกันปกติมันก็เดินพร้อมกันอยู่แล้วมันก็นั่งใกล้ๆพริกด้วยไงก็เดินออกมาพร้อมกัน แล้วมันก็ถามพริกว่า Hey can I have your number คือตอนนั้นก็แบบว่า เออกูจะให้ดีไหม อีกใจนึงก็แบบช็อกแบบขอกันอย่างนี้เลยเหรอ แบบเพิ่งรู้จักกันเมื่อกี้นี้ ขอกันเลยเหรออะไรอย่างนี้ใช่ไหม พี่ก็เออตกใจนิดนึง พี่ก็แบบเออ I'm sorry, I cannot remember my number, I just got it แบบขอโทษนะ ฉันให้เธอไม่ได้อะไรเงี้ยอะไรเงี้ยเพิ่งได้มา ก็แบบช็อกมาก message เข้า ก็ค่อนข้างจะช็อกนิดนึงก็แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันนะเจอกันก็เจอกันในคลาสก็แบบ hey sup yo what's up I said อะไรเงี้ยก็คุยกันปกติเป็นเพื่อนกัน แต่ก็แบบเป็นอะไรที่ช็อกเหมือนกันอะไรเงี้ย ไม่เคยมีผู้บ่าวมาขอเบอร์ อยู่ไทยแบบเป็นคนเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยพูดน้อย <laughs> หรอ ก็ประมาณนั้น แล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึง เป็นเพื่อนในคลาส นางเป็น freshman นะคะ ก็เรียนได้สักพักแล้วแหละ ก็อยู่ด้วยกัน แบบนางก็เคยพูดว่า เออเนี่ย ฉันคิดว่าเธออยู่แบบอยู่ freshman เหมือนกันนะ เพราะอะไรมีคลาสกับ freshman ไง พี่มีคลาสกับ freshman นะ เพราะว่าช่วงมาแรกๆภาษาอังกฤษพริกไทยก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ เป็นคนอ่อนแอ ไม่ใช่อ่อนแอ ภาษาอังกฤษอ่อนแอ ก็ประมาณนั้น แล้วคราวนี้พริกไทยก็พูดคุยกับมันปกติ ก็เป็นเพื่อนกันใช่ไหม แต่พริกก็ไม่ได้คิดอะไรไง พริกเป็นคนไม่คิดอะไรอยู่แล้ว ก็เป็นคนเฮฮา มีวันหนึ่งพริกคือเลิกเรียนเสร็จพริกก็จะไปรอที่ bus stop นะคะ ก็เหมือนเราไปรอรถอะรอขึ้นบัสกลับบ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเหมือนมันก็นั่งบัสเหมือนกัน แล้วมันก็เดินมาหาเราเว้ยมันก็บอกว่า Hey Chanika แล้วก็บอก what แล้วมันก็บอกประมาณว่า you know what แล้วก็ถาม what ใช่ไหมแล้วมันบอกว่า you are the beautiful thing in my life that I ever have คือตอนนั้นแบบ what แล้วก็แบบ อะไร มึงอะไรของมึงงงอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็บอกประมาณว่า เออเนี่ย แล้วสักพักมันก็บอกว่า can I have your number so we can text or we can talk together or something อันนี้พี่ก็บอกว่า คือตอนนั้นก็ทั้งงงทั้งแบบอึ้งแบบ เดี๋ยวมาไม้ไหนอะไรของมึงอะไร ถ้าเป็นชายไทยก็จะแบบสาดมุกเสี่ยวมาใช่ไหมเราก็จะแบบ เอออารมณ์แบบเออคืออะไร ก็แต่พี่ก็ไม่ได้ให้ไปนะพอมันถามพี่ก็บอกว่า I'm sorry, no, <laughs> I cannot give you a number แล้วมันก็เฟดตัวไปเลยอะแบบฟิวเดินออกไปเลยอะแบบไม่ฟังพีคพูดแบบฟิวเดินออกไปเลยอะไม่สนใจพีคเลยพีคก็แบบโอเคโอเค bye อะไรอย่างงี้ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งเพื่อนคนนี้ของพริกไทยเนี่ยเหมือนมันเป็น จะพูดว่าเพื่อนในกลุ่มนี้ไหมอะแต่ว่า ก็เชิงเชิงเพื่อนในกลุ่มอะแบบเข้ามาคุยในกลุ่มเดียวกับพริกบ้างหรือก็บางทีก็แบบไปคุยกับกลุ่มอื่นนี้ใช่ไหม ก็พอสนิทกันบ้างก็คุยกันถูกคออะแล้วพริกก็มีแลกเบอร์กันบ้างพริกขอไม่เอ่ยนามชื่อ เพื่อนคนนี้ก็คุยกันบ่อยมี Skype กันด้วยบางทีอะไรอย่างงี้ <laughs> ก็ คุยกันไปแล้วเหมือนพริกเคยพูดกับมันว่า เออคือมันอะทำงานแบบในร้านเค้กร้านคัพเค้กโอ้โหเค้กอะแกใครๆก็อยากกินปะ พริกก็เลยบอกมันว่าเออเนี่ยฉันอยากกินเค้กบ้างจังเลยเธอเอามาให้ฉันหน่อยได้ไหมแต่คือตอนนั้นนะพริกพูดไปนานมากแล้วอะแบบ ช่วงก่อนที่พริกจะเริ่มมาสนิทอะเออ แล้วคราวนี้ มีวันหนึ่งพริกไปมอเป็นสายโฉดเป็นสายโฉดชอบไปคนเดียว แต่จริงๆไปกับเพื่อนก็สนุกนะแบบไปกับเพื่อนก็ให้เพื่อนช่วยเลือกของแต่ว่าไปคนเดียวมันก็เดินแบบไม่ต้องรอใครบ้าอยากได้อะไรก็ซื้ออะไรอย่างงี้บ้าง <laughs> ก็แต่วันนั้นพริกไปคนเดียวพริกก็ไปมอคนเดียวเว้ย แล้วคราวนี้ ก็มี message เข้ามาตึดึง ทายซิว่าใครคือเพื่อนคนนั้นนะทักพริกมาว่า "Hey, do you want some cupcake?" พี่ก็แบบว่าคิดว่ามันล้อเล่นไงคิดว่าแบบ เออคิดว่ามันล้อเล่นพี่ก็เลยบอกไปว่า "Yeah, sure, why not?" แบบ why not, why not <laughs> เออประมาณนั้นแบบ "Yeah, sure, I want it" เออประมาณนั้นพี่ก็บอกมันไป แล้วมันก็ถามว่าเออเนี่ยตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนพี่ก็เลยบอกว่าเออฉันอยู่เดอะมอลล์อะไรเงี้ยมาคนเดียวอะไรเงี้ยฉันมาช้อปปิ้งอะไรเงี้ยก็ว่าไป สักพักหนึ่ง นางก็เถียงมาว่าโอเค on my way คือกูแบบ หึ มาเลยเหรอตอนนี้อะไรเงี้ยแบบคือคิดว่ามันล้อเล่นไงพี่ก็แบบว่าโอเคโอเค I'm here ก็บอกมันไปว่าเออฉันอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้นะบอกมันไป เสร็จแล้วคราวนี้พี่ก็คิดว่ามันพูดเล่นไงพี่ก็ไปนั่งหาข้าวกินเลยของพี่เออเสร็จ สักพักหนึ่งมัน message กลับมาอีกทีตึดึง Where are you? แบบอยู่ตรงไหนเนี่ย I'm at the mall now เออพี่ก็แบบว่า Are you serious? แบบจริงจังปะเนี่ยอะไรเงี้ยมันก็บอกว่า Yes, I'm serious. Where are you? แล้วก็แบบเออโอเค I'm here, I'm here ก็บอกต่อบอกไปว่าอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้ก็ส่งรูปไปให้มัน ปรากฏว่ามันก็มาพร้อมกับคัพเค้กอะแกแบบ คัพเค้กอะเป็นกล่องเลยอะเอามาให้คือเราก็แบบเออเหี้ยคือแบบมึงใจมากอะเอาคัพเค้กมาให้อะอะไรเงี้ย แล้วพี่ก็ถามมันต่อไปว่า You just give me a cupcake, so what are you gonna do? Are you going to somewhere? มันก็บอกว่าเออ yes มันก็บอกว่าใช่เนี่ยเดี๋ยวฉันต้องไปทำงานต่อแล้วก็แบบฮะแล้วก็แบบ wait, what? แบบ You just give me a cupcake อะไรประมาณนั้นพี่ก็แบบ เอาคัพเค้กมาให้ฉันแล้วก็กลับมาหรออะไรเงี้ยมันก็บอกว่าอ๋อใช่ก็เห็นเธอบอกว่าอยากกินคัพเค้กฉันก็เลยเอามาให้คือเราก็แบบ แม่เจ้ามึงใจมากคุณชายผู้ชายแบบ ใจอะคือเอาคัพเค้กมาให้แล้วก็กลับอะอีกใจหนึ่งก็แบบฟินอะแบบ อยู่ไทยไม่เคยมีใครทำให้อะไรขนาดนี้อะคือเอาคัพเค้กมาให้แล้วก็กลับไป คือเพื่อกูโดยเฉพาะเพื่อเราโดยเฉพาะ <laughs> คือก็งง ทั้งงงทั้งเขินแล้วก็แบบขอบคุณมันไปแล้วก็ก่อนมันก็กลับไปแบบ หายไปเลย <laughs> หลังจากนั้นก็มีคุยกันบ้างนิดหน่อย แต่ก็ไม่มีอะไรก็ จริงๆมันก็มี something อะแหละแต่ก็ ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยเพราะแบบ นั่นแหละ <laughs> ก็แล้วก็จะมีพวกที่ขี้แซว แบบ เวลาพลิกไปเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคือแบบฝรั่งเวลาเจอกันอะไรเงี้ยเราก็จับมือทักทายหรือกอดทักทายใช่ไหม เราก็จะมีเพื่อนที่แบบว่าอารมณ์ประมาณว่า hey can you be my girlfriend มันก็จะแบบnope มันก็จะแบบแซวๆแบบว่าเฮ้ยเป็นแฟนกับฉันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยก็จะแซวเล่นๆแล้วมันก็จะมีแบบ hey I flirt you but you never flirt me back so can you hang out with me ก็มันจะมีอีพวกนั้นบ้างแต่แบบพีคไม่รู้จักเลยนะอยู่ก็แบบเดินเข้ามาแล้วก็แบบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ คืออะไรมึงทำอะไรอย่างงี้หรออะไรประมาณเนี้ย ก็ตลกดีเป็นสีสันอะไรอย่างงี้ใช่ปะ ก็มีแค่นี้แหละส่วนมากก็จะเป็นพวกอีพวกแซวว่า you are so cute อะไรอย่างเงี้ย I love your accent อะไรเงี้ยจริงๆ accent ก็เป็นอีก ส่วนหนึ่งแต่พี่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรช่างมัน แล้วก็ ว่าเพื่อนบางคน ก็ฟินฟินอยู่ก็จริงๆของพี่ก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรเยอะแยะก็มีประมาณแค่นี้แต่พี่จะบอกว่า จริงๆอ่ะ การมาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนอะไรเงี้ย มันก็เหมือนมาหาประสบการณ์มหาลัยใหม่ๆใช่ไหม จริงๆพี่ว่าการที่เราไม่คาดหวังอะไรมากอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ผิดหวังอะไรเงี้ย เคยมีเพื่อนคนหนึ่งเคยพูดกับพี่ว่า Hey I wish you stay here but it sucks because I know you're gonna come back in 4 months so I'm sorry อะไรเงี้ย คือมันก็บอกว่าเนี่ย ฉันน่ะอยากให้คุณอยู่ที่นี่นะอะไรเงี้ย แต่ว่ามันแย่ที่ ฉันรู้ว่ายังไงคุณก็ต้องกลับไปอีก4 เดือนอะไรเงี้ย ฉันขอโทษนะฉันเสียใจด้วยอะไรประมาณนี้ นั่นก็เป็นเรื่องราวประสบการณ์แลกเปลี่ยนของพริกไทยที่เกี่ยวกับเรื่องความรักกุงกิงกระรองกระแรงจริงๆก็ไม่เรียกว่าความรักก็แบบว่า <laughs> ความรัก ก็เรียกเป็นประสบการณ์แล้วกันที่แบบฝรั่งแซวโดนฝรั่งแอบจีบอะไรอย่างงี้ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบหรือใครอยากให้พริกไทยพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆอีกก็
ค่ะ
คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ ถ้าพริกไทยมีเวลาว่างนะพริกไทยจะพยายามทำให้ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ก็เรื่องราวความรักของไทยก็มีแค่นี้ อย่าเรียกความรักเลย <laughs> ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่โดนฝรั่งที่นี่จีบนะคะ ก็ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย